เนี่ยลุงคนเนี้ยเขาจะเข้าเมือง เดี๋ยวฉันจะฝากพวกนายสามคนอ่ะติดรถไปด้วย แดน เป็ดหนีไปแล้ว
เราขอโทษนะตะวันนะ แต่เราจะถึงกรุงเทพแล้วอะ
หาคนมาช่วยตะวัน
อีกไม่นาน เพื่อนมึงสองคนก็ไม่รอด
หยุดจะทำอะไรอะ
สมบูรณ์แบบ จัดการเลย
ใจ
คุณอา หยุดจะทำอะไรอ่ะ
รีบไปสิ
เฮ้ยหยุดนะอา
มึงอะไรของมึง
หยุดเดี๋ยวนี้อาจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาขวางสิ
จะทำอะไรอา
อย่ามาขวางสิปะแดนอย่ามาขวางอา
อากำลังจะทำอะไรอ่ะอยู่ในนี้นะ
อะไรของมึงวะนี่ มากดแผลไว้เดี๋ยวเลือดไหลหมดตัว
ยาอะไรอะอา
ยาบำรุง
เพื่ออะไรเนี่ยอา
ขึ้นรถเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะแต่ว่ารถเสียนะ
เสียก็ซ่อมสิวะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องพาเธอสองคนไปซ่อนที่ปลอดภัยก่อนนะ
เรื่องมันทั้งหมดคืออะไรกันแน่
ก็ลุงทำเรื่องไม่ดีเอาไว้อะตอนนี้ลุงก็เลยอยากจะแก้ไขมัน
ไม่ต้องปกปิดแล้วอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะถึงชายแดนละข้ามไปตรงนั้นก็จะปลอดภัย
ผมจะไปกรุงเทพ
ที่นั่นมันไม่ปลอดภัย
พ่อผมน่าจะช่วยอะไรได้บ้างอะเชื่อผมสิ
<laughs> พ่อแดนนั่นแหละคือต้นเรื่องทั้งหมด
อะไรนะ งั้นก็เราก็จะช่วยตะวันได้ใช่ไหม
เรื่องลูกของอาเดี๋ยวอาจัดการเอง
ไม่ได้นะผมเป็นคนทำให้ตะวันโดนจับตัวไปนะ
แต่ว่าแดนจะเดือดร้อนไปด้วยนะ มันอันตรายเป็ดก็เหมือนกัน
ผมว่าผมคุยกับพ่อได้นะ
ตลอดสิบปีมาเนี้ย พ่อของแดนไม่เคยหยุดเลยนะ เพราะคนคนนั้นคนเดียว
แล้ว ใครครับ
เขา อยากจะชุบชีวิต แม่ของแดนน่ะ
อะไรนะ
แม่ของเธอ ถูกแช่แข็งเอาไว้ แต่ว่าร่างกายยังไม่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่การที่จะช่วยให้ร่างกายแม่ของแดนฟื้นมา อาต้องไปลักพาตัวเด็ก มาทำการทดลองตั้งหลายคน แต่ถึงตอนนี้ ลุงทำต่อไปไม่ไหวแล้ว
งั้น เป็ด
อาไปเก็บเป็ดมาจากข้างถนนน่ะ เฮ้ย มึงทำอะไรกัน เด็กคนนี้กูขอ ไม่เป็นไรใช่ไหมลูก ไม่เป็นไรแล้วเนาะปลอดภัยแล้ว นี่ ลุงมีของไว้ให้หนูใส่ป้องกันตัว สวยนะ ต่อไปเนี้ย หนูคือ ที ศูนย์ สาม สี่ ไปอยู่กับลุงนะ ไปไปไป ไปนะ จริงๆ เป็ดก็เกือบทำให้โครงการนี้สำเร็จแล้วนะ เพียงแต่
แต่อะไรอะครับ
ผลรอบนี้ไปถึงไหนละ
นี่เป็นรายแรก ที่รอดผ่านระยะที่สี่มาได้ครับ
แต่ก็ยังไม่สำเร็จใช่ไหม
คือทางทีมแพทย์เขาบอกว่าจำเป็นต้องผ่าสมองเพื่อศึกษา
นี่ก็ต้องมีการตายกันอีกแล้วเลย
แต่ถ้าหากว่าเรายอมชะลอลงบ้างเพื่อให้ศึกษาผลกระทบให้เรียบร้อยก่อน ก็คงไม่ต้องตาย
ไม่ชะลอ ดำเนินการต่อไปเลย
แล้วเด็กจะต้องตายสักกี่คนล่ะครับ
มันเป็นก้าวของมวลมนุษยชาตินะ ยอมเสียสละกันหน่อยสิ
หรือว่า คุณกลัวว่าภรรยาคุณจะรอไม่ได้เหรอ
นี่คุณกล้าตั้งคำถามกับผมอะ ถึงยังไงอ่ะภรรยาผมเธอก็ยังคงมีความหวังอยู่ อะไรที่ผมต้องการนะ ผมจะต้องได้มัน
คือถ้าจะทำให้โครงการนี้สำเร็จได้ เป็ดก็ต้องตาย
แล้วคนอื่นก่อนหน้าตายทุกคนเลยเหรอครับ
อืม ใช่
ไม่จริงอ่ะ พ่อจะทำแบบนั้นไปทำไมอ่ะ
แดน พ่อเขารักแดนมากนะ รักมากซะจน ไม่คิดถึงชีวิตคนอื่นเลย
แม่จ้ะ อีกไม่นานแม่จะได้กลับมาแล้วนะ เชื่อพ่อ ลูกแดนจะต้องดีใจแน่ๆ เราจะได้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะแม่ แม่เชื่อใจพ่อนะ พ่อจะทำไม่ได้ พ่อต้องทำไม่ได้พ่อสัญญา พ่อสัญญาแม่
ทีนี้ก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วใช่ไหม
ผมมั่นใจว่าผมคุยกับพ่อได้
ถอดใจถ้าเหอะแดน อาไม่อยากเห็นใครต้องตายอีกอะ
แต่ผมคงทำตามที่อาขอไม่ได้
ตะวันเขาไม่อยากให้แดนเป็นอะไรไปอีกคนหนึ่งนะเชื่ออาเหอะ
ให้ผมตัดสินใจเองดีกว่า
นี่แดนจะเอาจริงๆใช่ไหม
ผมเป็นคนเดียวที่หยุดพ่อได้อะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เป็ดจะได้ไม่ต้องเจอแบบนี้อีก
งั้นไหนบอกอาสิแดนจะทำไง
ผมก็มีคนของผมเหมือนกัน
หัวดื้อหัวรั้นไม่ผิดพ่อเลย
ก็คงเป็นสิ่งเดียวมั้งที่มีเหมือนกับพ่ออะ
อาว่ามันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอ
ผมว่า ผมก็พร้อมเสี่ยงแล้วอะ
ยอมใจเราจริงๆเลยว่าแต่ไม่เปลี่ยนใจแน่แล้วนะ
ยังไงผมก็ต้องรู้ความจริงให้ได้อะ
หนูได้ยินทุกอย่างนะคะ
ลุง ขอโทษหนูจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เอาปัจจุบันดีกว่า
เป็ด เสียใจด้วยนะ
ไม่เป็นไรจริงๆ แต่เรื่องอื่นก็
ร้องมาเลย
ไอ้บ้าพวกนี้ไม่ใช่คนแล้วเว้ย
เราจะไม่เสียตะวันไปอีกแน่ เป็ด รู้ใช่ไหมว่า ไอตะวันมันชอบ
เอาอะไรมาพูดอะ
นี่ดูไม่ออกอ่ะ ชัดซะขนาดเนี้ย
ไร้สาระน่ะ พูดอะไรขึ้นมา
อืม อืม แล้ว เป็ดชอบไอ้ตะวันปะ
มันก็ ตลกดี บ้าๆบอๆ
ดีละ ดูเหมาะสมกันดี
แต่ก็ยังยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนอะ นายชอบฉันเหรอ
เฮ้ยเปล่า
พูดมาเหอะนะ ขนาดนี้แล้วอะ
เราไม่มีวันชอบเธอหรอก
สวยปังขนาดนี้ ไม่ชอบได้ไง
นี่ถ้าไอ้ตะวันมันอยู่เนี่ย มันก็จะเรียกเนี่ยว่า ขนมของคนกรุงเทพ
คราวหน้ามันต้องเลี้ยง เพราะมันเบี้ยว
ข้อสำคัญนะ ถ้าคิดจะยิงแล้วต้องไม่ลังเล
ครับ
ไม่เราก็มันล่ะ
โอเคครับ
แล้วถ้าเรายิงโดนล่ะคะ
ก็ครั้งแรกมันก็จะยากหน่อยนะ ยากอย่างที่คิดไม่ถึงเลยล่ะ
เอาเถอะ ตะวันรอเราอยู่
แต่อาไม่คิดว่าตะวันจะรอพวกเราอยู่หรอกนะ
แต่ผมคิดว่าตะวันยังไงก็ต้องรอเราอยู่ เราต้องทำให้ได้
นี่อีกไม่เกินชั่วโมงก็คงจะถึงกรุงเทพแล้วล่ะ คงจะเช้าพอดีอะ
เป็นไรหรอ
รู้สึกหวิวใจอะ
เราต้องทำได้ เราจะทำให้ตะวันผิดหวังไม่ได้ ลุงครับ ผมขออะไรสักอย่างได้ไหม
อะไร
ถ้าผม คุยกับพ่อผมแล้วไม่รอด ลุงช่วย ผมอย่างหนึ่งได้ไหม
หมายถึง ต้องลงมือเลยเหรอ
ใช่ครับ
แดน จะไม่ถึงขั้นนั้นจริงๆใช่ไหมอะ
เรื่องนี้มันต้องจบอะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม